ถ้าเปรียบพีระมิดกับโบสถ์ไทยก็น่าจะไม่ต่างกันสำหรับตัวผมแล้วผมคิดว่าเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลอย่างดี พีระมิดมีรูปแกะสลักมากมายทำให้เราศึกษาต้นตระกูลและความเป็นมาของวัฒนธรรมเขาได้ เช่นเดียวกันกับโบสถ์ของไทย หากโบสถ์เก่าโบราณมักจะมีภาพวาดอยู่ตามฝาผนังต่างๆซึ่งในภาพวาดฝาผนังต่างๆนั้นมักจะมีสัตว์ในเทพนิยายปรากฏ จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนลองกลับเข้าโบสถ์ดูนะครับและศึกษาภาพตามฝาผนังดูเราก็จะพบว่ามีปริศนาธรรมอยู่มากมายและมีสัตว์ในวรรณคดีอยู่มากมายเช่นกันในยุคของการสร้างโบสถ์นั้น วาลีกุญชรหรือช้างน้ำเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์มีรูปร่างเป็นช้างมีเท้าเพียงสองเท้าหน้าลำตัวและหางเป็นปลาทั้งหมดส่วนชนิดที่มีเท้าครบสี่เท้าแต่มีหางเป็นปลาเราเรียกว่ากุญชรวาลีอาศัยอยู่ในทะเลสีทันดรสามารถว่ายน้ำและดำน้ำได้อย่างดีประวัติของวาลีกุญชรไม่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนส่วนใหญ่จะปรากฏอยู่บนจิตรกรรมฝาผนังและจะมีภาพวาดของวาลีกุญชรอยู่ตามผนังโบสถ์ของวัดต่างๆ เรื่องราวของช้างน้ำหรือวาลีกุญชรได้ตกเป็นข่าวครึกโครมตามหน้าหนังสือพิมพ์ของไทยครั้งแรกเมื่อกลางปี 2539 หลังจากการตกเป็นข่าวของมักกะลีผลไปแล้วหรือนาลีผลว่ามีผู้ได้นำซากของช้างน้ำมาจากชาวกะเหรี่ยงที่ป่าชายแดนของไทยและพม่า โดยซากของช้างน้ำนี้มีลักษณะที่คล้ายช้างแต่มีขนาดจิ๋วจนสามารถวางบนมือได้ จึงได้นำซากของช้างน้ำไปเอ็กซเรย์พบว่าภายในมีโครงกระดูกต่างๆเหมือนช้างไม่มีผิดซึ่งในเรื่องนี้ก็มีหลายบุคคลออกมายืนยันว่าช้างน้ำเป็นสัตว์ที่มีอยู่จริงเช่นพระภิกษุชาวไทยรูปหนึ่งอ้างว่าขณะไปปฏิบัติธรรมปักกฎในป่า ของเขตพันรักษาสัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ในคืนก่อนวันเข้าพรรษา1วันได้เจอกับสัตว์ขนาดเล็กฝูงหนึ่งกำลังเล่นน้ำอยู่เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆปรากฏว่าเป็นช้างที่มีขนาดเล็กและขนาดความยาวไม่เกินกล่องไม้ขีด โดยเป็นสัตว์ในตำนานของชาวกะเหรี่ยงที่เชื่อว่าช้างน้ำเป็นสัตว์วิเศษที่สัตว์ใหญ่ยังหวาดกลัวหากผู้ใดได้ครอบครองซากของช้างน้ำแล้วเมื่อเข้าไปในป่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยสัตว์ป่าดุร้ายจะไม่มีมาคุกคาม จนกระทั่งในปี 2552 ช้างน้ำก็กลับไปมาเป็นข่าวดังอีกครั้งเมื่อผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้เปิดเผยว่ามีทหารกะเหรี่ยงพุทธนำซากช้างน้ำมาขายโดยเชื่อว่าหากนำมาขายที่ฝั่งไทยแล้วจะมีราคาสูง 3-5 ล้านบาทผู้ที่ซื้อส่วนใหญ่จะเก็บไว้เป็นสิริมงคลรวมทั้งได้มีพระภิกษุชาวกะเหรี่ยงรูปหนึ่งในฝั่งพม่าได้นำช้างน้ำมาให้ดูเป็นจำนวนหนึ่งเชือกโดยอ้างว่าชาวบ้านคนดังกล่าวไปพบช้างน้ำที่บริเวณหนองน้ำในหมู่บ้านโกเสนาจังหวัดพะอังในรัฐกะเหรี่ยงขณะไปหาอาหารและปลาในป่าลึก ตนได้ไปพบช้างน้ำที่ริมหนองน้ำจึงเก็บมากลับบ้าน สุดท้ายมันเสียชีวิต จึงได้นำมาให้พระภิกษุที่อยู่ในป่าลึก สุดท้ายพระภิกษุก็ได้เก็บไว้เพื่อเป็นสิริมงคล เพราะถือว่าช้างน้ำเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่พบแห่งเดียวในโลกที่รัฐกะเหรี่ยง พระภิกษุรูปนี้ยังยืนยันว่าช้างน้ำมีจริง เพราะตนเคยพบช้างน้ำมาแล้ว2ครั้ง โดยครั้งล่าสุดเมื่อปีพ.ศ. 2550 โดยพบเป็นซากขายอยู่ที่ชายแดนจังหวัดเมียวดี จนกระทั่งในปี 2552 ช้างน้ำก็กลับไปมาเป็นข่าวดังอีกครั้ง เมื่อผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ได้เปิดเผยว่ามีทหารกะเหรี่ยงพุทธนำซากช้างน้ำมาขาย โดยเชื่อว่าหากนำมาขายที่ฝั่งไทยแล้ว จะมีราคาสูง 3-5 ล้านบาท ผู้ที่ซื้อส่วนใหญ่จะเก็บไว้เป็นสิริมงคล รวมทั้งได้มีพระภิกษุชาวกะเหรี่ยงรูปหนึ่งในฝั่งพม่า ได้นำช้างน้ำมาให้ดูเป็นจำนวน1เชือก โดยอ้างว่าชาวบ้านคนดังกล่าวไปพบช้างน้ำที่บริเวณหนองน้ำในหมู่บ้านโกเสนาจังหวัดพะอังในรัฐกะเหรี่ยง ขณะไปหาอาหารและปลาในป่าลึก ตนได้ไปพบช้างน้ำที่ริมหนองน้ำจึงเก็บมากลับบ้าน สุดท้ายมันเสียชีวิต จึงได้นำมาให้พระภิกษุที่อยู่ในป่าลึก สุดท้ายพระภิกษุก็ได้เก็บไว้เพื่อเป็นสิริมงคล เพราะถือว่าช้างน้ำเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่พบแห่งเดียวในโลกที่รัฐกะเหรี่ยง พระภิกษุรูปนี้ยังยืนยันว่าช้างน้ำมีจริง เพราะตนเคยพบช้างน้ำมาแล้ว2ครั้ง โดยครั้งล่าสุดเมื่อปีพ.ศ. 2550 โดยพบเป็นซากขายอยู่ที่ชายแดนจังหวัดเมียวดี อย่างไรก็ตามในวันที่ 2 กันยายนปีเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยซากดึกดำบรรพ์พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยากรมทรัพยากรธรณีได้กล่าวไว้ว่า กรณีชาวบ้านตำบลวาเลอำเภอพบพระจังหวัดตาก พบสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายช้างขนาดเล็ก แต่เมื่อพิจารณาดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์แล้ว พบว่าโครงสร้างโดยรวมเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกกัดแทะ เช่น หนู กระรอก หรือบีเวอร์ โดยเฉพาะส่วนหัวบริเวณกรามล่างใต้งา จะเห็นชัดเจนเลยว่าฟันมีลักษณะเป็นซี่ มีฟันหน้าที่ยื่นยาวออกไป รวมถึงโครงสร้างกระดูกโดยรวม ลักษณะแตกต่างจากช้างโดยสิ้นเชิง คาดว่าน่าจะเป็นซากสัตว์จำพวกหนู หรือไม่ก็ไปต่อเติมงวงและงาเสียบในภายหลัง ส่วนทางด้านรองศาสตราจารย์ภาคชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์มหาลัยมหิดลกล่าวว่า อาจเป็นสัตว์จำพวกหนูผี เนื่องจากตรงที่มีฟันนั้นลักษณะเป็นซี่ยื่นออกมา และบริเวณขาและเท้ามีลักษณะยาวเห็นนิ้วเท้าชัดเจนว่าเป็นซี่ 4-5 นิ้ว อย่างไรก็ตาม นับว่าเป็นกระแสที่รุนแรงมากในยุคนั้น มีคนเข้าป่าไปล่าช้างน้ำกันเป็นจำนวนมาก และผลสุดท้ายก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ออกมาได้ว่าตัวเป็นๆของช้างน้ำนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ส่วนในเรื่องการติดตามค้นหาก็ยังมีการดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ยังมีคนค้นหาช้างน้ำกันอยู่ และสำหรับใครที่เข้าป่าลึก คุณอาจจะโชคดีครับ สักวันหนึ่งคุณอาจจะได้พบเจอช้างน้ำก็เป็นได้